กาแฟเข้าบ้านเร็ว มาเข้าบ้านมาเร็ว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  ไป ไป เข้าที่เข้าที่ตัวเองอยู่ไหน ไปเข้าที่ตัวเองไปเร็วมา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  มานี่มามา นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้เร็ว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  เร็วไป ไปเข้าที่ตัวเองเร็ว เร็ว นี่เดี๋ยวให้นมเนี่ยเดี๋ยวให้นม นี่นี่ไปเข้าไป เข้าไปก่อนเออเข้าไปเข้าไปเออ เข้าไปก่อนเดี๋ยวให้นมนะ เดี๋ยวให้นม เดี๋ยวรอก่อนนะ รอแป๊บหนึ่ง อ่าให้ขนม อ่าให้ให้นี่นี่ขึ้นมาก่อนเออ อ่าให้ขนม ให้รางวัลนะ อ่าชาบู ชาบูให้รางวัล ชานมเอาไหม เอารางวัลอ้าวเด็กดีอ้าวให้รางวัล วันนี้เก่งมากเดินเข้ากรงเองเลยนะไม่ต้องไล่จับเหมือนทุกวัน นะ ไม่ต้องไล่จับเนาะ ทุกวันต้องไล่จับกันเข้ากรง อ่าให้ ชาบูอีกชิ้นหนึ่ง อ่าหมดแล้วนะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ